ตรวจสภาพนะฮะแล้วก็มีข่าวดีครับ เก็บตกซ้อมใหญ่ฮะ นะครับพรุ่งนี้นะ ไม่ได้ออกเลยหรืออยากจะมาฮะเชิญเลยครับพรุ่งนี้ครับ บ่ายสามถึงสามทุ่มฮะแจ้งไปได้เลยครับเก็บตกซ้อมใหญ่ครับพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะจัดให้ครับหลังตรวจสภาพใครที่ยังไม่พร้อมหรือใครที่ยังอยากจะซ้อมเชิญได้เลยนะครับบ่ายสาม
ลั่นนี้พี่เฟิร์สขับเองครับ
เพื่อนๆพี่แชร์กันด้วยนะฮะอินฟลูเอนเซอร์ทั้งหลายยูทูบเบอร์ครีเอเตอร์นะฮะพรุ่งนี้ครับ เก็บตกซ้อมใหญ่อีกหนึ่งวันครับพรุ่งนี้ฮะข่าวดีครับ ใครที่ยังไม่พร้อมหรืออยากจะซ้อมนะฮะได้อีกหนึ่งวันครับ บ่ายสามถึงสามทุ่มเท่านั้นนะครับ หลังตรวจสภาพเสร็จเรียบร้อยเชิญได้เลยนะครับ
หนึ่งสามเจ็ดหนึ่งครับ หนึ่งสามเจ็ดหนึ่ง เจ็ดเก้าเจ็ดเก้าหนึ่งศูนย์ครับ เจ็ดเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งสามเจ็ดหนึ่งครับสองร้อยเจ็ดสิบสี่ครับ
ตั้งทรงสวยเพราะว่ามันเพิ่งแต่
กับการลงพื้นแทร็กครั้งแรกครับผม